คนเกิดปีกุนนะคะ คนเกิดปีกุนสงบนิ่งเลยค่ะ คนเกิดปีกุนนะคะ ดวงชะตาโชคลาภช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง คนเกิดปีกุนดวงชะตาโชคลาภช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ขอพระอำนาจแห่งไพ่ยิปซีและพระอำนาจแห่งคุณครูไพ่ยิปซีให้ไพ่ออกมาแม่นๆด้วยเถิด นี่เป็นการดูโดยรวมนะคะ อาจจะไม่แม่นๆสำหรับบางคนนะคะ เพราะวันเดือนปีเกิดแล้วก็พื้นชะตาเวลาตกฟากก็จะต่างกันไปนะคะ โปรโมชั่นช่วงนี้นะคะ ดูไพ่ยิปซีทางออนไลน์ส่วนตัวกับหมอนะคะ 288 บาทเท่านั้น 288 บาทเท่านั้นค่ะ ถามได้หลายคำถามนะคะ ทักไลน์ส่วนตัวหมอได้ตลอดค่ะ โชคดีค่ะ โอ้โห คุณนักรบที่ดูทะมึงทึงดูแบบมุ่งไปข้างหน้าดูเก่งดูชาญฉลาดนะคะ เป็นสายฟ้าฟาดของนักรบดูม้าทรงพลังนะคะ ม้าขาวค่ะมันจะเป็นม้าขาววัวขาวควายเผือกหรือว่าวัวเผือก ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นสีขาวมักจะเป็นที่มีราคาแพงแล้วก็ราคาสูงโดดเด่นกับเพื่อนค่ะ นี่ก็เป็นม้านักรบสีขาวนะคะ แล้วคุณนักรบที่ดูหล่อดูเท่ชุดที่ดูแบบดีเลยค่ะสายฟ้าฟาดด้วยนะคะ ดาบคือประสบความสำเร็จและชัยชนะค่ะ คุณกำลังจะมุ่งไปสู่ชัยชนะและเป้าหมายที่ตั้งไว้ยอดขายที่ดี ความรักก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ครอบครัวที่มีปัญหาอยู่ก็จะคลี่คลายได้ ไม่ต่อไปเลยค่ะ โชคดีร่ำรวยค่ะ โอ้โห ดูสิคะ พื้นท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้าเป็นสีทองอลาม แล้วก็เพิงทองแดงๆ แล้วก็ชุดที่สวยงาม ถือหนึ่งเหรียญทองยักษ์อีกด้วยนะคะ ยินดีด้วยค่ะ คุณเป็นอะไรที่มันเป็นอะไรที่โชคดีมากๆเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วย คุณซื้อลอตเตอรี่ติดไว้นะคะ เป้าหมายยอดขายแล้วก็การงานที่คิดไว้นะคะ ก็จะดีขึ้นนะคะ ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ จะประสบความสำเร็จ 50% หรือประสบความสำเร็จ 80% 90% อย่างไรก็ตาม ขึ้นอยู่กับบุญเก่าบุญใหม่แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรของแต่ละคนนะคะ หากมีเวลาสวดมนต์พระและแผ่บุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนพอดีพอดีนะ 50-50 ค่ะ อย่าเวอร์วังเกินไปนะ โชคดีร่ำรวยค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะสี่ถ้วยค่ะ แล้วก็มีถ้วยเทวดาก้อนเมฆน้อยๆนะคะกำลังหยิบยื่นโอกาสดีๆให้คุณอยู่ค่ะ มิตรไมตรีแล้วก็พันธมิตรกำลังหยิบยื่นให้คุณอยู่ แต่คุณกำลังคิดอยู่ว่าการที่หยิบยื่นให้มอบให้คุณนี้เป็นสิ่งดีและสิ่งไม่ดีมากกว่ากันนะคะ ถูกต้องค่ะคนเราอ่ะต้องครุ่นคิดและปรึกษาไตร่ตรองกันให้ดีนะคะ ไม่ใช่ตัดสินใจเด็ดขาดโดยทันใดนะคะทำถูกต้องแล้วค่ะ ถ้วยคือชัยชนะและความสำเร็จ ถึงแม้จะมีแค่สี่ถ้วยก็เหมือนเป็นชัยชนะที่มาได้ 50% แล้ว แต่อย่าลืมนะคะ ทุกคนมีบุญเก่าบุญใหม่กรรมเก่ากรรมใหม่หากมีเวลาสวดมนต์พระและแผ่บุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยค่ะไพ่ใบที่ 4 เลยค่ะ ด้วยสัมพันธ์ความเมตตาความห่วงใยนะคะไพ่หกถ้วยนี่คะเป็นสิ่งที่ดีค่ะสรุปแล้วนะคะ คนที่เกิดปีนี้นะคะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะโชคดีร่ำรวยค่ะ ช่วยกดไลค์ช่วยกดติดตาม ช่วยกดกระดิ่ง ช่วยกด subscribe ให้หมอใน YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะและ